If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
No, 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 no.
นี่ด่านนี้ด้วย เจอตัวอะไรบอกด้วยนะ ใช่ เดินไวก็ไม่ได้ เดี๋ยวสปีดเด้ง <laughs> เออ เนี่ยเบื่อ
เปอร์พี่แท็บเปอร์
แท็บเหรอ
เห็นแท็บนะเห็นแท็บมัน
ปลดแท็บได้ปะถ้าเห็นอะ
ไม่ได้วางแต่ผมเห็นแท็บมันวางอยู่
หัวใจ <coughs> เอาเหรอ หัวใจดังอยู่นะ อยู่ใกล้เลย ก็ให้น้องมันเข้ามา จะเล่นแมสเดียวให้ดูเนี่ย ใครเล่นลุงบินอ่ะ ลืมดูเลยเมื่อกี้
อยู่
มา อะไรของเขาวะนะ โอ้เพิ่งมองเห็น โอ้โห โดเดียอยู่ตั้งนาน โดนก่อน โดนก่อน โดนด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ล้มแล้วกู ล้มแล้ว วิ่งไม่ถึงไม้ ถึงไหม ถึง
ไว้
ไม่ถึงด้วย อยู่ตรงไม้พอดี ลงไม้ได้ไหม
อะไรมาก
<coughs> ลุงบินไปเนียน ไม่ล้มไม้ให้อ่ะ <coughs> เฮ้ย จะหลุดแล้ว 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 เอาอีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่งน้อง อีกรอบหนึ่ง เอาอีกรอบหนึ่ง เห็นว่า
จะปั่นอย่างเดียว
ล้มดักหน้าไว้ก่อนเลย เออ ฉีกไปเลย ฉีกเป็นกระดาษ A4 ไปเลยไป เออ ตามยับยับเลย ตามเป็นลูกเลี้ยงเลย <coughs> เฮ้ย ไฟแดง ไฟแดงหลัง ล่วง ล่วง ล่วงเป็นมะพร้าวแก้ว ล่วง ล่วงตรงไม้อีกแล้ว ล่วงไม้ ไม้ สตันหน้าแหกไปดิ ไปดิ ไม่กระทืบไม้ เล่นยาวนะ เออ แล้วไม่กระทืบไม้เนี่ยยาวๆเลยนะ ล้มก่อน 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 เออ ไปดิ ยาวนะ ยาวนะ เออ มันไม่เจอมันหนาจังวะ เชือกมันหนาว่ะคนเนี้ย ก้าวข้ามมาแล้วก้าวข้ามมาแล้ว เฮ้ยเชิงมันหนาเชิงมันหนา เฮ้ย อะไรน้อง นี่เชิงมันหนาจัดเลยวะ เฮ้ย อะไรวะนะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย วันนี้เชิงมันหนาเว้ย โอ้โห
กล่องของผม
ก้าวป่ะก้าวข้ามมาแล้วแมสเดียวเล่นยาวๆไป
เปิดกล่อง
เออแมสเดียวเล่นยาวๆไปฮิวโชว์ด้วยเอาดิฮิวโชว์ด้วยโอ้โหมา ล้ม โอ้โห โอ้โหแม่งทำไม skill check มาขึ้นมาพอดีเลยวะเนี่ย
ไว้
เล่นไปกี่เครื่องเนี่ย จัดไป4เครื่องเลยเหรอ เออเล่นแมสเดียวเหมือนกวนก็เลยให้เขาแขวนเถอะไป เออ เฮ้ยกั้นทีหนึ่งก็หลุดนะเนี่ยบล็อกทีหนึ่งหลุดเลยเนี่ย จะหลุดแล้วจะหลุดแล้ว วิ่งชนหลุด เออต่ออีกรอบหนึ่งแมสเดิมไปตามมา เออขอแมสเดิมได้ไหม มาเปล่ามาเปล่า เดี๋ยวถอนโทเทมโชว์เลยนะ เออมาเปล่า ฮิวตัวเองเลย <coughs> จัดไปเกมมิ่งน้อง4เครื่อง ต่ออีกเครื่องหนึ่งได้ไหมเนี่ยขาดเครื่องเดียวขอฮิวตัวเองก่อน ฮิวไม่เสร็จด้วยเนี่ย ใครอยู่ใกล้ๆปะมาฮิวให้หน่อยดิแตะให้หน่อยนิดนึง อยู่ตรงที่พี่ล้มเมื่อกี้แมสที่พี่ล้มเมื่อกี้ เออฮิวให้หน่อยฮิวให้หน่อย นิดเดียวนิดเดียว <coughs> แต้มปั่นไฟไม่มีเลยนะเนี่ยปั่นไฟก่อนก็ได้ปะ เดี๋ยวนะ อยู่กับใครอ่ะอยู่กับป๊อกเหรอ
ไม่ปัด
อะไรนะไม่ได้ยิน
ผมปั้นโย
เอ้าแล้วเขาอยู่ไหนอะ
เห็นมาหาผมปะอยู่กับผมเนี่ยมาหาผมแล้ว
ไม่รู้หัวใจไม่ดังเลย
กลับ
เมื่อกี้ไอ้ถ้าไม่ติดว่าตอนฮิวอะ skill check ไม่ขึ้นอะ ก็ไม่ล้มนะเมื่อกี้ จริง skill check มันขึ้นพอดีไง
ไปแล้ว
ขอประทานอภัยขอโทษทีครับลุงบิงครับ ขอโทษทีนะครับ ผมตั้งใจมาปั่นไฟโอ้ขอโทษครับขอโทษครับ ปั่นไฟดีกว่าปั่นไฟดีกว่าเพื่อนไป เราปั่นไฟกัน ขอปั่นไฟสักเครื่องหน่อยเถอะไปเออเสร็จละ เปิดเลย เปิด99ไว้เลย เดี๋ยวไปต่อเขาอีกหน่อยได้ไหม
เปิดประตูนะ
เออเปิด99ไม้ทั้งแมปเป็นของพี่อ่ะเมื่อกี้ <laughs> เออเปิด99ไว้เลยเปิด99ไว้เลย เขาอยู่ไหนอ่ะ เอ้าใครไปเปิดสุดเลยอ่ะ เอาสุดก็สุด
เมื่อกี้พายเห็นกูด้วย
เขาอยู่ประตูนู้นเหรอ อยู่ประตูไหนอ่ะ
ไม่รู้ มันตีตรงนี้
เห็นปะอยู่ไหนอ่ะ
ทางนู้นอะทางบ้านทางแก๊ป
ขอวนกับเขาอีกรอบหนึ่งได้ไหม เฮ้ยเอาพี่อีกแล้วว่ะ เฮ้ยมาดิมาดิ เอาป่ะ ไม่เอา
ใช่
เฮ้ย อยู่นี่ อะไรวะน่ะ
ยืนเฝ้าประตู
เออ
หมดเลยวะ
ไม่เอาพี่ว่ะ เฮ้ยใครก็ได้ลากมาเนี่ยจะเล่นกับเขาต่อเนี่ย
มีโนวันป่ะพี่
ไม่มี
มีโนวันเหรอ
ไม่มีไม่มี
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ เฮ้ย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  อะไรวะตีไม่โดน เนี่ยเขาวะน่ะ ฮะ <laughs> แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ แต่เธอไม่รู้บ้างเลย จัดไปหนึ่งเกมมิ่งไหนดูดิ <laughs> ว่าแล้วแต้มจุกตัน ล่อไป4 เครื่องเลยมั้งเมื่อกี้ ถามจริงบอกอย่าให้ใส่กางเกงตัวนี้มามันเด่นแสบตา killer บอกกางเกงมันแสบตามากเกินไปบอก <laughs> ไปถอยกางเกงมาใหม่จากตลาดนัดคลองถม killer บอกกางเกงแกแสบตาเกิน ฮาจัด โอ้ เมื่อกี้เหมือนแกล้งเขาเลยนะเล่นอยู่แมสเดียวตั้งนานเมื่อกี้ เล่นในแมสอย่างเดียวเลยเมื่อกี้ <laughs> วนไปวนมาอยู่นั่นแหละ โอ้เอาไปเฮฮากันไป โอเคครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพี่อ้นขอลาไปก่อนนะครับ ฝากน้องๆกดติดตามกดแชร์กดไลค์อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พี่อ้นด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพี่อ้นขอลาไปก่อน บ๊ายบาย
If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.